สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Intel
ข้อมูลลับหนังใหม่
แล้ววันนี้ก็อยู่กับหมวกนะครับ
อยู่กับน็อตด้วยครับ
สำหรับรายการเรานะครับจะพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับหนังและซีรีส์พูดคุยเกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆ ไม่เน้นรีวิวหรือสปอย
อ่า
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังจีนฟอร์มยักษ์ที่เขาเรียกว่า ทำลายสถิติถล่มทลายของ Box Office จีน
อ่า
ก็คือมีคนเนี่ยจองแบบจองล่วงหน้าจองก่อนแบบเตรียมพร้อมที่อยากจะดูก็คือเรื่องมังกรหยก หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า
The Legend of the Condor Heroes จริงๆ เรื่องนี้ขอเกริ่นไปนิดนึงแล้วกัน
ครับ
มังกรหยกเนี่ยมันเป็นชื่อไทยถูกไหมที่เราแปลงมา แต่จริงๆเนี่ยชื่อจีนเขาอะ
อืม
มันจะแปลประมาณว่าตำนานวีรบุรุษยิงนกอินทรีนึกออกไหม
ไม่ใช่เจ้าอินทรีเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ จริงๆเนี่ย ชื่อจีนมันคือตำนานวีรบุรุษยิงนกอินทรีแต่พอมาใส่ในบริบทของไทยเนี่ยมันแปลกๆถูกไหม
อืม อ่า
คืออย่างนี้ของจีนเนี่ยเขาจะมีการเปรียบเทียบ
อืม
นึกออกไหมเหมือนสมัยจินซีอย่างเงี้ยจะมีจอมยุทธจริงๆไม่ใช่จอมยุทธหรอกเป็นเหมือนมือสังหารชื่อจิงเขอ
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งคนเนี้ยเขาเป็นผู้กล้าที่จะท้าทายอำนาจจินซีด้วยการลอบสังหารไง
อืม
แต่เพียงแค่ว่าเขาล้มเหลวถูกไหมเขาเลยเปรียบเหมือนประมาณว่าเจิ้งเหอเนี่ยคืออินซีที่จะท้าทายกฎไงแต่อินซีนี่โดนยิงตกลงมาก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นอินซีเนี่ยเลยหมายถึง
อืม
ความแบบแข็งแกร่งถูกไหม
ครับ
แล้วปรากฏการณ์ที่เรื่องมังกรหยกเนี่ยเผอิญไทม์ไลน์มันคือมองโก
อืม
แล้วชาวมองโกเนี่ยเป็นกลุ่มที่เลี้ยงนกอินทรี
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาเลยเปรียบประมาณว่ามองโกเนี่ยแหละก็คือกลุ่มของอินทรี
อืม
แล้ว ราชวงศ์ซ่งใต้ที่โดนมองโกยึดเนี่ย
เออ
ประมาณว่าต้องต่อสู้กับนกอินทรีก็เลยเป็นวีรบุรุษยิงนกอินทรี
อ่า อ๋อ
แต่ถ้ามาเป็นไทยบริบทอธิบายยาวนึกออกไหมก็เลยเป็นมังกรหยก
อ่ะอืม <laughs> มังกรหยกเฉย
เออ เพราะว่าคนไทยคุ้นเคยกับหยกหรือว่าหยกมันเป็นของดีไงเออแล้วเป็นมังกรมันก็เลยแบบ
ๆอ่า อืม อ่า
โอเคจำง่าย
อืม แต่อินซีปัจจุบันนี่ก็คือเสด็จพ่อโดนัลด์ทรัมป์
<laughs>
<laughs> มันจะไปเชื่อมโยงกันหรือเปล่าว่าไปยิงอินซีอะไรเงี้ยว่าจีนเขาจะไปยิงอินซีอะไรเงี้ย
เอ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยจีนต้องแบบรบกับอเมริกาเต็มที่แล้วนะเรื่องนี้คือ
เอออาจจะเปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้
จุดกระแสรักชาติอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวว่ากัน
โอ้ใช่ใช่ใช่สำหรับใครที่ไม่เคยดูมังกรหยกต้องบอกก่อนว่าสำหรับตัวผู้ประพันธ์ก็คือกิมยงใช่ไหมครับ
อ่ะกิมยง
ก็เขาเขียนออกมาเนี่ยเป็น3ภาคเนอะ
อือฮึ
ก็คือมังกรหยกภาคหนึ่งบางคนบางทีก็มังกรหยกภาคสองอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะมีชื่อบางคนก็จะเรียกแบบลูกมังกรหยกก็คือมังกรหยกภาคสองก็จะเรียกลูกมังกรหยกหรือว่าบางทีก็จะเรียกวีรบุรุษเจ้าอินทรี
อ่า อ่า
อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะก็
อะไรอย่างนั้น แล้วก็ภาค3ก็เป็นดาบมังกรหยก
ใช่
มันจะเป็นไทม์ไลน์ที่อาจจะไม่ได้
ซึ่งแต่จริงๆมันไม่ได้เชื่อมโยงกันเท่าไหร่ใช่ไหมสำหรับตัวเรื่องเนี้ยก็คือเป็นมังกรหยกฉบับภาคหนึ่ง
ต่อกันมาก ใช่ใช่ อือฮึ
แต่ก็ต้องบอกด้วยว่าเหมือนคลับคล้ายคลับคาจากที่ดูหรือที่ไปเสาะหามาเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าตัวฉบับภาพยนตร์ที่เขาจะเล่าภายในเวลา2 ชั่วโมงเนี่ย
อืม
คือเขาจะไม่ได้เล่าตั้งแต่ก๊วยเจ๋ง เริ่มต้นเลยนะเขาคือมันเหมือนแบบจะไปหนักเหมือนตอนรบกับมองโกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเหมือนเขาจะเลือกจับเฉพาะช่วงคล้ายๆกับสามก๊กอะตอนผาแดง
อืม อ่า
Red Cliff อะไรเงี้ยก็จะยุทธการผาแดงอะก็เหมือนแบบจับหยิบสักห่วงหนึ่งแล้วก็เอามาเล่าแค่นั้น
อือฮึ คือบทที่เขาเลือกเนี่ยเขาระบุว่าประมาณบทที่ 34 ถึง 40
อืม
ของต้นฉบับคืออาจจะมีการปูมาหน่อยในการฝึกวิทยายุทธจนไปถึงการปกป้องเมืองเซี่ยงหยางจากการลุกลานของมองโก
อืม อืม
มันก็จะคือเห็นทั้งการฝึกกำลังภายในมีการใช้กำลังภายในและมีการปกป้องที่เป็นสเกลระดับกองทัพไง
อืม
มันก็เป็นจุดที่เหมาะพอดี
อย่างนี้อาจจะเป็นภาพยนตร์หรือเป็นหนังที่เป็นเหมือนแบบกำลังภายในที่แบบหนังสงคราม
อ่ะ
อะไรประมาณนั้น
เพราะว่าคนดูรุ่นหลังต้องบอกว่าห่างหายจากกำลังภายในไปเยอะ
อืม
ถ้าให้ดูดีๆนะสเกลของหนังจีนที่ออกอินเตอร์หน่อยอ่ะส่วนใหญ่จะเน้นแบบมีกองทัพมีการพุ่งรบกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น การจะไปกำลังภายในเลยอย่างเงี้ยอาจจะไปจับกลุ่มเป้าหมายไม่ได้พี่เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงระหว่าง
อืม
ให้เห็นความดั้งเดิมด้วยแล้วก็ประสานกับช่วงรอยต่อที่ว่าของ generation ใหม่นี้ด้วย
แต่ก็อาจจะต้องบอกว่าคือสำหรับตลาดเมืองจีนเองอะคือตัวมังกรหยกอะ
อือฮึ
ผลิตซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซีรีส์เขาก็จะหมุนวนไปอะอ่ะปีนี้มามังกรหยกปีหน้าดาบมังกรหยกปีต่อไปมังกรหยกภาคสองเขาก็วนลูปกันไปอะคือตั้งแต่เราเกิดมาจนโตมาเนี่ยเขาก็สร้างซ้ำเขาก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบทุกๆ5
อ่า อ่าฮะ
ปีเขาก็จะรีเมคกันวนกันไปเรื่อยๆอะ
อืมใช่ใช่ใช่ อันนี้มันพิเศษไง
เออ
เพราะว่าฉีเคอะกำกับ
คนอาจจะไม่เข้าใจว่าฉีเคอะคือใคร
มันเป็นความฮิตของ generation ประมาณยุค 2000 นะ
อืม
เออช่วงที่แบบฮ่องกงอ่ะกำลังแบบบูมในเรื่องของหนังอะไรเงี้ยเราจะได้ยินเสียงชื่อของฉีเคอะเนี่ย
อ่า อืม
บ่อยมาก
อืมเขามีความสัมพันธ์ยังไงกับตัวกิมยงหรือเปล่า
คือต้องบอกว่าอย่างนี้ฉีเคอะเนี่ยก็เป็นอีกผู้กำกับหนึ่งที่โตมากับหนังแนวกำลังภายใน
ครับ
ที่เขาเรียกว่าวูเซียเนี่ยใช่ไหมวูเชียวูเซียกำลังภายในคือตัวฉีเคอะเนี่ยเขาจะนำเรื่องของกิมยงมาดัดแปลงเป็นเวอร์ชั่นของภาพยนตร์นึกออกไหมแต่ไม่ใช่มังกรหยกนะเขาเลือกหนังสือที่ชื่อว่ากระบี่เย้ยยุทธจักร
ครับ อืม
มาทำเป็นหนังแต่ตัวหนังเนี่ยเปลี่ยนเป็นเรื่องเดชคัมภีร์เทวดาอ่ะ
อ่า อ๋อ
และเรื่องเนี้ยเขาก็ทำตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วมันดังไง
อื
แต่ประเด็นก็คือพอภาคหนึ่งดังเนี่ยฉีเคอกับกิมยงก็คือความสัมพันธ์ก็มันก็ดีอ่ะในแง่ของผู้กำกับที่นำเสนอถูกไหม
อืม
ให้คนรุ่นใหม่เพราะว่ากำลังภายในนี่นานแล้วนะ
อืม
จนมาเป็นยุคของภาพยนตร์เนี่ยให้คนรุ่นใหม่รุ่นหมายถึงรุ่นนั้นเนี่ยได้ดูแต่ปรากฏว่าพอมันเป็นภาค2เนี่ยมันก็อาจจะมีความขัดแย้งกันนิดหน่อยตรงที่ว่า
อืม อืม
ภาค2มันต้องมีตัวละครที่ชื่อว่าตงฟางปู้ป้าย
อ่า
บุรพาไม่แพ้
อืม
ซึ่งตงฟางปู้ป้ายเนี่ยมันคือชายกลายเป็นหญิง
อ่า
LGBTQ
อืม
ในยุคบุกเบิก
อ่า
คือต้องแบบต้องตอนตัวเองก่อนจะฝึกวิชาทานตะวันได้คัมภีร์ทานตะวันเนี่ย
อ่า วิชา อ่า อืม
ซึ่งเขาต้องเอานักแสดงชาย
อืม
มาเป็นผู้หญิงไงมาแต่งหญิงไงพูดง่ายๆ
อืม ภาษาจีนเขามีคำอยู่เขาเรียกปุกหนำปุกหนึ่ง ไม่หญิงไม่ชาย
<laughs> คืออย่างนี้เขาต้องตอนตัวเองเพราะว่าเนื่องจากคัมภีร์ทานตะวันเนี่ย
อืม
ถ้าคุณไม่ตอนเดี๋ยวธาตุไฟจะเข้าแทรก
อ่า
มันต้องเอานักแสดงชายมาเป็นหญิงมาทาหน้าแต่งตานึกออกไหมแต่ปรากฏว่าเขากลับเป็นมุมมองของภาพยนตร์ถูกไหม
อ่า อ่า
เขาต้องเลือกสิว่าเฮ้ยอย่างงี้มันไม่ work
อ่า
เขาก็เลยเอานักแสดงผู้หญิงไปเลย
อ่า
มาเล่นเป็นตัวตรงฝั่งปูป้ายเนี่ยปรากฏว่าดัง
อืม อืม อืม
แต่มันสวนกระแสเพราะว่ากิมยงไม่ค่อยแบบมันในแง่ของนักเขียนนะ
อืมมันดูไม่ค่อยตรงกับที่เขาคิดไว้
เขา ใช่มันไม่ตรงกับที่เขาคิดเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมแต่อันนั้นก็คือมาสวยมาเป็นแบบเป็นเจ้เลยใช่ไหม
เขาเรียกว่าไม่ยอมถอยซึ่งกันและกัน
อ่า
ถึงขนาดเด็ดคัมภีร์เทวดา3คือ spin-off ของตงฟางปูป้ายไปเลย
อ่า
มันคือการแบบเขาเรียกว่าเกิด pop culture ของกำลังภายในไปเลยในช่วงนั้น
อืม อืมอืมคือคนเข้าไปดูก็คือไปดู ตรงฝั่งปุป้าย
ใช่เพราะว่านักแสดงสวยไงเพราะผู้หญิงมาเลยไง
ไม่ อ่า
ก็ดูน่าดูหน่อยถ้าย้อนกลับไปดูซีรีส์สมัยก่อนนะจะเห็นตรงฟางปูป้ายนี่คือเหมือนนึกถึงแบบ
อ่า
เขาทรายกาแล็กซี่มา
แต่งหญิง
<laughs> แต่งหญิงแม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อะไรอย่างงี้
feel ไม่ได้ไง
เออ
แต่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ไม่แน่เพราะว่าสาวประเภท2ไทยเนี่ยสวยหมด
เออเอาแล้วกลับมาที่ตัวมังกรหยกเองเนี่ยเออตัวฉีเคอะอยู่ๆทำไมถึงแบบ ไปนึกหยิบจับมังกรหยกภาคแรกกลับมาเล่าใหม่อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
สร้างความรักชาติไหม
อ่าเป็นไปได้
คือเนื่องจากเรื่องของมังกรหยกเนี่ยจะเป็นนิยายที่ตรงกับประวัติศาสตร์จีน
อืม
และเป็นตัวแทนของชาวฮั่นคือจีนแท้ๆนั่นแหละ
อืม
ต้องเข้าใจในบริบทนิดนึงว่าพอจีนฮั่นเนี่ยมันจะมีเผ่าอื่นๆมาปกครองจีนอย่างเช่นมองโกมาเป็นหยวนถูกไหมมันเป็นราชวงศ์หยวน หรือแมนจูก็คือเป็นแมนจูเลียนก็คือเป็นราชวงศ์ชิง
อืม
ความเป็นจีนฮั่นจริงๆที่เป็นจีนเดิมเนี่ยสมัยแบบจินซีหรือสมัยซ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือสมัยหมิงเนี่ยมันก็ต้องกลับมารื้อฟื้นความเป็นจีนใหม่เพราะว่า
อืม อืม
จีนฮั่นจะเป็น ตัวที่ยึดขงจื่อในการปกครองเป็นหลัก
อืม
แล้วจีนปัจจุบันเนี่ยก็ยังยึดแนวทางปฏิบัติแบบจีนดั้งเดิม
อืม
นำมาสานต่อไงพี่ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีไหมที่คนในชาติเนี่ยสร้างความรักชาติแล้วก็ประจวบกับการรื้อฟื้น
อืม
หนังกำลังภายในให้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อ่า แต่ต้องบอกว่าอีก อย่างหนึ่งอ่ะที่น่าสนใจนะอันนี้เป็น record เฉยๆว่าคือในปี2567หรือปีที่แล้วเนี่ยเป็นอายุครบรอบ100ปี
อือฮึ
ของกิมยงคือกิมยงเนี่ยเสียไปตั้งแต่ปี61นะครับ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็คือปีที่แล้วเนี่ยปี67เนี่ยเขาจะครบ100ปีมันก็เป็นเหมือนแบบ คล้ายๆกับว่าเป็น celebration เป็นการ เหมือนเชิดชูกิมยงไปในตัวด้วยหรือเปล่า
อ่า
อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับการที่ หยิบ จับตัวของนิยายสุดคลาสสิกของจีนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งในนิยายที่ดังที่สุด กำลังภายในของไทยอ่ะ
อ่ะฮะ
ก็คือมังกรหยกเนี่ยแหละ
มังกรหยกใช่ก็ถ้าคนรุ่นใหม่ของจีนนะอาจจะสะท้อนย้อนกลับไปสมัยแจ็คหม่าก็ได้แจ็คหม่าเองก็ยกย่องกิมยงพอสมควรถูกไหม
อืม
สมัยนั้นในพอดแคสต์บ้านเราก็มีการหยิบนิยายของกิมยงเข้ามาเรียบเรียงแล้วก็ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของเชิงวรรณกรรมและความเป็นจีน
อืม อืม อืม
และประวัติศาสตร์ที่แบบสอดแทรกเข้ามาในนั้น
ครับสิ่งหนึ่งในเรื่องของการถ่ายทำที่มันดูน่าสนใจก็คือถ้าย้อนกลับไปอ่ะในสมัยตัวอังลี่
อือฮึ
ใช่ไหมที่ทำ Crouching Tiger Hidden Dragon
อืม
หรือตัวของจางอี้โหมที่ทำเรื่อง Hero
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนหนังกำลังภายในสมัยใหม่ฮะที่เขาจะไม่ได้เน้น CG ใช่ไหม
อ่า
แต่เน้นเหมือนความสมจริงแล้วก็แต่ยังมีกำลังภายในอยู่ก็คือเวลาต่อสู้อ่ะวิชาตัวเบาเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย มันคือวิชาตัวเบาเว้ยแต่ว่าถ้าเราดูในทีวีเมื่อก่อนอ่ะมันก็จะมีเสียงแบบเอฟเฟกต์ใช่ป่ะเวลาแบบกระโดดอ่ะเท้ามันก็จะตีตีอากาศอ่ะมันก็จะแบบฟึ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 บแต่ว่าถ้าเป็นฉบับของอังลี่หรือว่าเป็นฉบับของจางอี้โหมเองก็ตามเนี่ยคือแบบตัวเบาคือมันคือแบบ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
คือตัวมันเบาแบบเหยียบพื้นกระโดดทีแบบเฮ้ยมันดูเนียนมันดู smooth
อ่าฮะ มันดูสมจริง
แต่ว่า ใช่
คือเนื่องจากทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในยุคที่หนังจีนกำลังภายในได้รับความสนใจจากฝั่ง
ตะวันตก
ตะวันตกใช่เพราะว่าเขาอะตะวันตกต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าต่อให้คุณเอาก็อดซิลล่าเข้าไปอะมันก็ต้องเปลี่ยนก็อดซิลล่าในบริบทของเขามันต้อง
อืม อืม
make sense ว่ามันต้องมี นิวเคลียร์การจะพ่นไฟได้ต้องมีจำก็อดซิลล่าภาคประมาณปี
อ่า
2000 ได้ไหมมันต้องอธิบายเยอะมากให้เป็นหลักวิทยาศาสตร์
อืม อืม อืม
ให้สอดคล้องกับพวกตะวันตกเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวคิดที่ว่ากำลังภายในอ่ะเมื่อก่อนมันมีของจีนถึงขนาดมียิงแสงเลยนะปิ้วปิ้วแบบดัชนีเอกสุริยันแบบ
อืม อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่มีแสงลำแสงออกมาอะไรเงี้ย
อ่าปล่อยเลเซอร์ มันก็จะเหมือนหนังจากจักรวงวงของบ้านเราอ่ะใช่ปะ
มันไม่ได้ มันไม่ได้มันกำลังภายในมันไม่ใช่ไซไฟนึกออกใช่ไหม
เออ
มันก็เลยมีการดัดแปลงให้ค่อนข้าง smooth มากขึ้นและค่อนข้างแบบ เป็นธรรมชาติ
อ่า
แบบอาจจะไม่ได้อธิบาย 100% หรอกแต่มันดูแล้วมันไม่ขัดต่อตะวันตก
อืม ถ้ามาให้นึกถึงที่บอกว่าเหมือนเลเซอร์อะ <laughs> ถ้าตะวันตกมันจะเป็นแบบเจไดอะ
เออเออ
<laughs> ยิงปืนเลเซอร์อะของจีนแม่ง
เออเออนั่นแหละ
<laughs> เลเซอร์ออกจากนิ้วเออก็น่าสนใจแต่มันก็เห็นเลยไงโอเคดัชนีแม่งถ้ายิงไปโดนปุ๊บเนี่ยล้างทะลุรู้ว่าเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็อินได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาสมัยก่อนมันสนุกนะเว้ย มันแบบ ต่อยหินนี่หินแตกมาเป็นโฟมเลย
เออ แต่เรื่องของเรื่องอ่ะมันก็คือว่าเฮ้ยกลับมาปัจจุบัน
อือฮึ
ในฉบับของฉีเคอะอ่ะ
อือฮึ
CG เนี่ยมันจะกลับมาแน่นๆล้นๆเหมือนเดิมไหม
อ่า
แต่มันก็มีพวกนักวิจารณ์บอกว่าเขากลับมาทำเหมือนกำลังพอดีก็คือกลับไปแบบ tradition classic ของกำลังภายในหน่อยก็คือแบบก็ยังมี CG เข้ามาเห็น เขาเรียกว่าอะไรอะลมปราณเห็นพลังอะไรพวกนี้เข้ามาชัดกว่าในชุดของจางอี้โหมหรือชุดของอังลี่ใน Crouching Tiger Hidden Dragon
อือฮึ อ่า อือฮึ
แต่เราเข้าไปดูก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูว่ามันจะล้นเกินไปหรือเปล่าเพราะเราก็เข้าใจบริบทของจีนอ่ะคือมาทีก็แบบชอบใส่เต็มอ่ะเออ
อ่าฮะ คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าพอมาถึงยุคนี้แล้วกันเป็นยุคมันไม่ใช่ยุค 2000 ไม่ใช่ยุค 2010 แล้วมันเป็นยุคประมาณ
อืม
2020 ถูกไหม
ครับ
ซึ่งยุคนี้ การที่ว่าเอฟเฟกต์กับเรื่องเหนือจริงอ่ะก็คือ realistic กับ surreal อ่ะมันเหมือนมัน
อืม
merge กันได้นึกออกไหม ผ่านการอธิบายในแง่ของตำนาน มังกรหยกเองเนี่ยอาจจะมีความอิงกับ เรื่องของเทพเจ้านึกออกไหมถ้าเกิดใครเคยดูแปดเทพอสูรมังกรฟ้า
อืม
มันจะเป็นการเล่าเรื่อง ที่ก่อนจะเกิด มังกรหยกนึกออกไหมมันเป็นเรื่องสมัยแบบราชวงศ์แบบซ่งเหนืออะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งในไทม์ไลน์นั้นน่ะมันอาจจะมีตัวละครที่แบบอิงกับเซียนกับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วฉีเคอเองอ่ะ เรื่องที่เขากำกับเรื่องแรกจริงๆเนี่ยก็คือซูซานหมายถึงว่าเขาแบบเขาที่เต็มไปด้วยเซียนน่ะพูดได้ง่ายเพราะฉะนั้นต้องบอกกำลังภายในมันมี2แบบ
อืม
แบบคัมภีร์ธรรมดาเลยชาวบ้านแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคนมนุษย์ธรรมดาที่แบบสู้กันด้วยกำลังภายใน
อืม อืม
กับเป็นพวกเซียนเทพมารนึกออกไหม
อ่า
แล้วตะวันตกมันรับได้แล้วไงเพราะอะไรจำที่เราคุยเรื่องกรีซได้ไหม
อ่า โอดิสซี
โอดิซีซึ่งมีมนุษย์สู้กับเทพเจ้า
อืม
มันก็อาจจะเป็นการหยิบยืมพลังมันอาจจะเป็นการสมดุลกันได้ในช่วงเวลานี้
อืม อืม
มันอาจจะเป็นการเหมาะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมาะกับช่วงเวลาพอดี
อ่าโอเคแต่ทีเนี้ยแบบมันจะมีปัญหาหรือเปล่าว่าคนที่ไม่เคยดูหรือไม่ใช่แฟนมังกรหยกเข้าไปแล้วจะดูรู้เรื่องหรือเปล่าอันเนี้ยน่าสนใจ
โอเคแหละที่จีนเนี่ยเขาทำมาหลายหลายรอบอะเหมือนโกโบริอังสุมาลินก็เนี่ยอธิบายง่ายๆไม่ต้องมานั่งเล่าว่าโกโบริเป็นใครอังสุมาลินเป็นใครใช่ไหม
อ่า
แต่พอมันมาในเนื้อหาของต่างประเทศแล้วเนี่ย เผอิญเรื่องเนี้ย มันตรงกับประวัติศาสตร์พอดีมันจะเห็นว่า มองโกเนี่ยกำลังจะบุกเข้ามากับคนจีนฮั่นถูกไหมอย่างแล้วตัวเอกเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นซึ่งพี่คิดว่าเขาจะปูในแง่ประวัติศาสตร์
อืม
เพราะเรื่องนี้ประวัติศาสตร์นี่มันไม่ได้เกี่ยวว่าผมไม่ได้เคยอ่านกำลังภายในแต่อย่างน้อยประวัติศาสตร์พื้นๆเนี่ย
อืม อืม
เหมือนที่เราคุยเรื่องกรีกถูกไหมเขาก็คงไม่ต้องเล่าตำนานหรือไม่ต้องเล่าเมืองทรอยทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม
แต่เขาจะพูดไฮไลท์สำคัญช่วงมองโกบุกราชวงศ์ซ่งใต้ก็เป็นช่วงใกล้กันเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าการหยิบเรื่องของก๊วยเจ๋งใช่ไหมตัวเอก ที่เคยถูกเลี้ยงโดยมองโก อ่ะแล้วพอตัวเองเข้ามาอยู่ในยุทธจักรแล้วเริ่มจะต้องปกป้องยุทธจักรทางฝั่งของจีน
อืม
แล้วมันต้องเกิดความขัดแย้งว่าตัวเองเนี่ย กำเนิดมาโดยมองโก
อืม
แต่มาเติบโตแบบมายุทธจักรที่จีนมันก็เกิดความรู้สึกว่าตัวเองต้องปกป้องชาติหรืออย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะจบได้ใน message ที่ไม่ยาก
อืม
เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าบริบทเนี่ยมันคงไม่ซับซ้อนมากมันไม่เหมือนหนังจีนสมัยก่อนที่แบบโหมีเต็มไปด้วยร้อยพรรคมีพรรคกองทัพมารมีแบบนึกออกไหม
อ่ะ อืม อ่า
ค่อนข้างเยอะซึ่งจริงๆไอ้ตัวภาค2อ่ะพี่คิดว่าเขาน่าจะทำให้ครบไทม์ไลน์ก็คือมังกรหยก1และมังกรหยก2เพราะมันอยู่ในส่วนที่มองโกเนี่ย อาจจะถอยกลับถอยทัพกลับแต่พอภาค2เนี่ยคือมองโกยึดได้เต็มที่และกลายเป็นราชวงศ์หยวนแล้วไง
อืม อืม
เปลี่ยนจากซ่งเป็นหยวนเพราะฉะนั้นภาค2เนี่ยมันอาจจะขยายบริบทให้มากขึ้นเพราะภาคแรกมันน่าจะไม่มีเนื้อหาอะไรที่ซับซ้อน
อืม อืม ก็สำหรับไตรภาคมังกรหยกเนี่ย ถ้าใครที่ไม่เคยดูก็ต้องบอกว่าภาคแรกมันก็คือชื่อของตัวพระเอก วีรบุรุษของเราเนี่ยคือตัวเอกก็คือก๊วยเจ๋งก็คือ จะเป็นเชื้อชาติจีนฮั่นแล้วก็กำเนิดเติบโตในดินแดนของมองโกอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วก็คือได้รับการเลี้ยงดูจากเจงกิสข่านแต่เมื่อก๊วยเจ๋งเนี่ยเขาก็เข้าสู่การผจญภัยแล้วก็ฝ่าฟันในยุทธภพของจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเขาก็หันกลับมาเหมือนแบบ ช่วยชาติสู้กับมองโกที่กำลังเข้ามารุกรานราชวงศ์
จริงๆจริงๆแบบว่าติดสาวไหม
ติดสาว
<laughs> ไปเจอกับน้องอึ้งยงซะก่อน
อ๋อ อ๋อก็เลยแบบเอ้ยเลยต้องช่วยอยู่ฝั่งนี้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เป็นอาตี อาตี
เออมันเป็น อะไรที่แบบ
อ่าน่ะมันก็ไม่ได้มันก็ซับซ้อนกว่านั้นอันนี้แซวอันนี้แซว
ยืมมือยืมมือยืมมือ <laughs> ซับซ้อนอ๋อเหรออ๋อเหรอ อ๋อ อ่า สำหรับที่ภาค2เองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของเอี้ยก้วยก็คือเป็นรุ่นลูกนะรุ่นลูกของก๊วยเจ๋งก็คือจริงๆเอี้ยก้วยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆถ้าให้นึกถึงก็คล้ายๆเป็นหลานของก๊วยเจ๋งเนี่ยแหละ
อือฮึ อธิบายเป็นลูกตัวร้ายลูกตัวร้ายลูกของเพื่อนที่ทรยศอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงั้นลกตัวร้าย ประมาณนั้นก็จะเป็นเรื่องของก๊วยเจ๋งแล้วก็มันก็จะมีความเชื่อมโยงต่อเนื่องจากภาคแรกแล้วก็ยังจับแล้วก็มันก็ยังมีการต่อสู้กับทัพมองโกยังดำเนินอยู่เหมือนกันแล้วมันก็
อือฮึ
แต่ว่าตัวของนักประพันธ์เองอ่ะเขา เพิ่มปมปัญหาก็คือเรื่องของม่านประเพณีของความรักเพราะว่าตัวของเอี้ยก้วยเองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความรักระหว่างศิษย์และอาจารย์ก็คือ
อือฮึ
เอี้ยก้วยแล้วก็เซียวเหลงนึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบตัวละครมีมิติความซับซ้อน
อือฮึ
แล้วก็มีเรื่องของปมความขัดแย้งอยู่เหมือนกัน
ฉีกม่านประเพณีแหวกม่านประเพณี
ฉีก ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ในโรงนะครับก็ตอนนี้ฉายอยู่สำหรับมังกรหยกเวอร์ชั่นฉีเคอะ
อ่า
ถ้าหากใครชื่นชอบรายการก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ที่ช่องตัวของ Lighthouse ของเราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ